คุณเคยประสบปัญหาหรือไม่กับการที่ต้องทานขนมแล้วไม่สามารถหยิบแก้วน้ำมาดื่มได้ในเวลาที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะชอบเดินไปทานขนมที่ไหน นั่งทานขนมที่ไหน คุณมักจะลืมพกพาแก้วน้ำของคุณไปด้วยตลอด การหลงลืมของคุณนั้นอาจจะส่งผลกระทบร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิตของคุณได้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเพียงเล็กน้อย แต่คุณก็ไม่ควรที่จะมองข้ามมันไป ดังนั้น พวกเราขอนำเสนอ แก้ว Ye Ped ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาการดื่มน้ำและทานขนมของคุณไปตลอดกาล ไม่ว่าคุณจะทานขนมอยู่ที่ไหน อร่อยหรือไม่อร่อยมากเพียงใด คุณก็ยังสามารถดื่มน้ำจากแก้วของคุณได้ทันทีในเวลาที่คุณต้องการ แก้ว Ye Ped ถูกออกแบบมาให้สำหรับคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ที่ชอบดื่มน้ำและทานขนมในเวลาเดียวกัน เพราะแก้วน้ำและถ้วยใบนี้ถูกรวมอยู่ด้วยกันแบบ two in one มีประโยชน์สารพัดสิ่ง หากคุณกำลังนั่งทานขนมอยู่กับคุณแฟน แต่คุณแฟนรู้สึกกระหายน้ำ คุณก็สามารถให้คุณแฟนดื่มน้ำจากแก้วใบนี้ได้ทันที เห็นไหมล่ะ ว่าแก้ว Ye Ped มันมีประโยชน์มากเพียงไหน
ก่อนที่ผมจะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ผมและคุณแฟนประสบปัญหาร่วมกันอย่างมาก ในเวลาที่นั่งทานขนมด้วยกัน แต่คุณแฟนของผมชอบมีขนมติดคอ ผมจึงต้องรีบหาแก้วน้ำมาให้คุณแฟนดื่ม ซึ่งมันรู้สึกวุ่นวายมาก แต่พอได้แก้วใบนี้เข้ามาช่วย ชีวิตของผมก็ได้เปลี่ยนไป ผมสามารถนำน้ำดื่มให้คุณแฟนได้ทานทุกครั้ง ทำให้คุณแฟนและเรารักกันมากขึ้นยิ่งขึ้นครับ ผมขอบคุณแก้วใบนี้มากๆ ที่ได้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตผม